ครับท่านท่านท่านรองนายกครับในฐานะประธานกกทนะครับตอนนี้มีมีเรื่องของนักกีฬาทีมชาติไทยที่ถอนตัวมีปัญหาเรื่องของเบี้ยเลี้ยงเนี่ยครับ
ครับผม ครับ
ท่านจะจัดการเรื่องนี้ยังไงครับ
คือต้อง กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าปัญหาวงการกีฬาเนี่ยมัน หมักหมมมานานนะครับในเรื่องปัญหาแต่ละสมาคม ผม ในฐานะเป็น นายกสมาคมกีฬาทางน้ำนะครับซึ่งก็เห็นปัญหาในสมาคม ในส่วนของที่ตัวเองกำกับดูแลอยู่ว่ามันต้องสะสางและแก้ไข นะครับอันนั้นพอมีโอกาสมานั่งตรงนี้นะครับ ก็ทราบปัญหาว่าหลายสมาคมนะครับไม่ใช่เฉพาะน้อง นักแบดมินตันนะครับทีมชาติไทยนะครับที่มีปัญหาในเวลานี้ ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องนักกีฬาอาชีพนะครับที่เขาเป็นนักกีฬาอาชีพแล้วนะครับซึ่งไม่มีเวลาในการที่จะเข้านะครับเข้าสู่ระบบของสมาคม ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะนักกีฬาอาชีพคงไม่มีเวลาที่จะอยู่ในประเทศไทยในการที่จะเข้าสู่กฎและระเบียบในการที่จะเป็นนักกีฬาในการแข่งขันซีเกมที่จะถึงนี้ ซึ่งเรื่องนี้นะครับผมก็ วันนี้ผมจะลงนามในการแต่งตั้งให้ นาวากาศเอกอนุดิษฐ์นครทัพเป็น นะครับ ผู้รับร้อง เรื่องต่างๆปัญหาต่างๆในสมาคมกีฬาให้เป็นรูปธรรมนะครับ ซึ่งทราบรายงานจากท่านผู้ว่าการกีฬาแล้วว่าตั้งแต่ท่านมาดำรงตำแหน่ง เป็นผู้ว่านี่เป็นเรื่องร้องเรียนเรื่องนักกีฬาที่สมาคมแต่ละสมาคมมีปัญหาเนี่ยมากมายมันต้องแก้ไขอย่างเป็นระบบนะครับผมยกตัวอย่างอย่างกรณีประเด็นของสมาคม เปตองในพระบรมราชูปถัมภ์ ซึ่งในที่สุดเราก็สามารถแก้ปัญหาได้ยังมีน้องๆอีกหลายสมาคมนะครับ นะครับเดี๋ยวกำลังจะ นั่งนะครับถกปัญหากันหลังจากประชุมครม.นะครับซึ่งสำคัญในเวลานี้น้อง น้องนักกีฬาแบดมินตันกำลังนั่งรอผมพบผมอยู่นะครับเดี๋ยวจะแก้ปัญหาแต่ละเรื่องนะครับอันนี้เป็นปัญหาที่มันสะสมมานานเราต้องแก้ทั้งระบบนะครับก็เป็นเรื่องที่ผมและทีมงานต้องแก้นะครับ
อย่างอย่างตอนนี้ซีเกมใกล้จะแข่งขันแล้วครับท่านรองแต่เรื่องของเบี้ยเลี้ยงเนี่ยมีบางบางสมาคมมีการหักเบี้ยเลี้ยงยิบย่อยเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อขวัญกำลังใจนักกีฬาในการฝึกซ้อมไหมครับ
คือเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเรื่องขวัญและกำลังใจเป็นเรื่องสำคัญซึ่งเดี๋ยวทีมงานผมนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็น ท่าน ดาวกาศเอกอนุดิษฐ์หรือท่านดร.หิมาลัยผิวพันธ์เดี๋ยวจะเข้าไปแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับ
ท่านรัฐมนตรีครับเหมือนว่าล่าสุดคุณชาดาให้สัมภาษณ์บอกว่าตั้งโจรมาปราบโจรอันนี้น้อยใจไหมครับประเด็นดังกล่าว
ไม่ครับแต่แต่อยากจะทำความเข้าใจนะครับเรื่องนี้นะครับ ผมไม่ได้นั่งหัวโต๊ะ เป็นประธานในการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์นะครับนี่เข้าใจผิดนะครับอันนี้ประเด็นแรกนะครับ ผมในฐานะที่เป็นรองนายกที่กำกับดูแลกระทรวงทั้งหมดสี่กระทรวงคือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงแห่งมนุษย์ ดังนั้น ท่านนายกไม่ได้ตั้งให้ผมเป็น หัวหน้าหรือเป็นประธานนั่งหัวโต๊ะในการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนั้น แต่ในฐานะเป็นประธานคณะกรรมการ นะครับป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์แห่งชาติโดยตำแหน่งนะครับ เรา ก็จะต้องทำหน้าที่ตรงนี้เราเป็นผู้กำหนดนโยบายนะครับส่วน ประธานแต่ละอนุที่เป็นผู้ปฏิบัตินะครับก็จะเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการพม.ที่จะต้องไปปฏิบัติเราเป็นผู้กำหนดนโยบายข้างบนนะครับอันนี้อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์นะครับเราต้องป้องกันและปราบปรามอย่างเอาจริงเอาจังอันนี้พวกเราต้องเข้าใจนะครับ ส่วนในเรื่องของ วลีต่างๆเรามาถึงจุดนี้แล้วนะบางเรื่องก็ให้มันเข้าหูขวาออกทะลุหูซ้าย นะครับ เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาอย่าไปคิดมากทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด นะครับ
แต่ไม่ได้มีความรู้สึกโกรธอะไรใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นพรรคร่วมด้วย
อ๋อผมกับ ปลาดานี่คบกันมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเป็นพี่น้องร่วมสาบานกัน นะครับไม่มีคำว่าโกรธในพี่น้องร่วมสาบาน นะครับแล้วก็ เข้าใจเจตนาสไตล์เจตนาของ ท่านชาดาว่าท่าน เป็นคนตรงไปตรงมาเช่นเดียวกับผมนะครับอะไรก็ตาม ที่ พูดกันแล้วไม่ว่าจะเจตนาหรือไม่เจตนาเราเป็นพี่น้องกันไม่มีโกรธเคืองกัน นะครับ
ท่านรองคะมองยังไงกับปฏิกิริยาในการที่ตอนนี้จะมีปัญหามีเรื่องมาโยงเอาท่านไปโยงเกี่ยวกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ ซึ่งเป็นเรื่องสีเทาๆในช่วงที่ใกล้จะมีการเลือกตั้งเนี่ย
เราเป็นนักการเมืองเนี่ยนะครับ สิ่งที่ผม ย้ำเสมอและยืนยันเสมอว่าต้องพร้อมถูกตรวจสอบนะครับ ผมอยู่เวทีนี้มาตั้งแต่ปี สองพันหกสิบสอง ผ่านเรื่องหนักๆมาแล้วนะครับแล้วก็เรื่องที่กำลังเจอทุกวันนี้ เราพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเราบริสุทธิ์นะครับก็ถือเป็นเรื่องสำคัญ ต้องทำงานตามที่รับมอบหมายให้ดีที่สุดนะครับ วันหนึ่งเมื่อเบื่อการเมืองแล้วก็เป็นหน้าที่ของทายาทรุ่นใหม่จะต้องทำหน้าที่แทนผมต่อไป นะครับดังนั้นผมผมยืนยันว่าเรามาทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองและพี่น้องประชาชนอย่าไปคิดมากการเมือง เราไม่เล่นการเมืองมากกว่าเป็นการมากกว่าการทำการบ้านอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
กังวลจะกระทบฐานเสียงไหม ที่มีอยู่
ต้องต้องเรียนว่าฐานเสียงของพรรคกล้าธรรมเนี่ยนะครับในช่วงผ่านมาเนี่ยเนื่องจากเราทำงาน นะครับแล้วก็ มันตอบโจทย์และพี่น้องประชาชนได้รับประโยชน์นะครับก็เป็นเรื่องปกติที่พี่น้องฐานรากเขา จะนิยมชมชอบในพรรคกล้าธรรม เราก็ทำต่อไปครับ โอเคไหมครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวน้องนักกีฬากำลังรอข้างบนนะ
ก็คือนักนักแบดมินตันใช่ไหมครับ ใช่ครับ ขอ insert ได้ไหม
รอห้องไหนกันอ่ะ
ที่ยังไม่บอก เขาบอกเขาบอกเขาบอก
เอาเดี๋ยวเขามาพบตอนหลังมั้ง
เจมส์อย่าพิมพ์เจมส์พิมพ์เอง
เออใจทีมกีฬาหน่อย
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เป็นการให้สัมภาษณ์ของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ การหักเบี้ยเลี้ยงนักกีฬานะครับซึ่ง มีปัญหาเรื่องที่ตัวของแบดมินตันได้มีการ ลาออกจากตำแหน่งไปนะครับซึ่งทางท่านรองนายกรัฐมนตรีเองก็มีการพูดในประเด็นนี้นะครับว่าปัญหาที่เกิดในสมาคม การกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยมันเกิดขึ้น มาหมักหมมมานานแล้วนะครับแล้วก็มองว่าเรื่องนี้ตนเองก็จะเข้าไปการแก้ไขปัญหาซึ่งวันนี้มีนักกีฬาเนี่ยเข้ามาร่วมพูดคุยและหารือเกี่ยวกับการจ่ายเบี้ยเลี้ยงให้กับเหล่าบรรดานักกีฬาในครั้งนี้ด้วยเพราะมันเป็นเรื่องของขวัญและกำลังใจของ นักกีฬาไทยในการที่จะไปทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาตินั่นเองนะครับส่วนประเด็นต่อมาคือกรณีของคุณชาดาไทยเศรษฐ์นะครับที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้มีการพูดว่าตั้งคุณธรรมนัสเนี่ย ขึ้นมาดูแลเรื่องของสแกมเมอร์ก็คือการตั้งโจรมาปราบโจรนะครับก็คือเป็นวลีเรื่องของการปราบค้ามนุษย์ด้วยเรื่องของที่ถูกเชื่อมโยงว่ามีการปราบปรามสแกมเมอร์ด้วย โดยตัวของท่านรองนายกเองก็บอกว่าเรื่องนี้นะครับ มีการชี้แจงในประเด็นแรกคือตนเองเนี่ยไม่ได้ดูเรื่องของสแกมเมอร์แต่อย่างใดนะครับเพราะเรื่องของการทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ที่ท่านนายกมอบหมายเนี่ยคือเรื่องของการปราบปรามการค้ามนุษย์ไม่ใช่เรื่องของสแกมเมอร์แต่อย่างใดนะครับประเด็นที่สองเนี่ยกับตัวของคุณชาดาเนี่ยตัวของร้อยเอกธรรมนัสยืนยันนะครับว่าไม่ได้โกรธเคืองกันนะครับเพราะว่าก็รู้จักกันมานานแล้วแล้วก็ทำงานด้วยกันมานะครับ ก็เข้าใจว่าสไตล์การพูดเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกันทำงานร่วมกันมาอยู่แล้วจึงไม่ได้รู้สึกโกรธเคืองอะไรที่พูดในลักษณะแบบนั้นแล้วก็มองว่าเรื่องของวลีโจรปราบโจรเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของคำพูดของแต่ละคนไปนะครับแต่ก็ยืนยันนะครับว่าตนเองนั้นทำงาน ในเรื่องนี้นะครับในเรื่องของการทำงานเนี่ย ถูกโยงว่าเป็นสีเทาบ้างอะไรบ้างเนี่ยจะกระทบฐานเสียงหรือไม่ ท่านรองนายกรัฐมนตรีเองก็ยืนยันนะครับว่าเราเน้นทำการบ้านมากกว่านะครับกว่าจะไปสนใจเรื่องของคำพูดของ คนบางคนหรือการถูกเชื่อมโยงของคนบางคนนั่นเองนะครับ ก็ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณชาดาไทยเศรษฐ์นะครับก็มุ่งเน้นในเรื่องของการทำงานส่วนเรื่องของวลีก็ยืนยันไม่ได้โกรธ คำพูดของคุณชาดาไทยเศรษฐ์นะครับเพราะว่ารู้จักกันแล้วก็เข้าใจเรื่องของสไตล์การพูดของแต่ละคนนั่นเองนะครับนั่นก็คือการให้สัมภาษณ์ของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้เรามารอติดตามกันนะครับว่าการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งคณะอนุกรรมการปราบสแกมเมอร์ทั้งสามคณะที่มีคุณชัยชนกชิดชอบพลตำรวจโทรุตพลนวรัตน์นะครับและก็ตัวของพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ขึ้นมาดูแลทั้งสามคณะทั้งเรื่องของการปราบปรามการป้องกันและการประชาสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรในเรื่องของการปราบสแกมเมอร์เพราะไทยเองก็ได้เสนอตัวในการเป็นหัวเรือใหญ่ในการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ช่วงเย็นท่านนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลจะเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยผู้สื่อข่าวเขาจะไปรอสัมภาษณ์ในประเด็นเพิ่มเติมนะครับทั้งเรื่องของ การชี้แจงคำพูดที่บอกว่าไทยเองก็ลุกเข้าไปในพื้นที่ของกัมพูชานะครับซึ่งสื่อมวลชนก็ยังคงรอท่านนายกรัฐมนตรี และ ในประเด็นเรื่องของแร่แรเอิร์ธด้วยนะครับที่ต้องได้รับความชัดเจนจากปากของท่านนายกรัฐมนตรีก็เดี๋ยวเรามารอติดตามในช่วงเย็นวันนี้กันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตยุติสัญญาลงไปเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ตามรับชมครับเดี๋ยวหลังจากนี้หากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรเราจะกลับมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งช่วงนี้ผมกิตติทัศน์วิยาเดชกจรขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ